ลาพร้อมนะครับเพราะว่า คณะกรรมการ
ทุกคนวัดบางมูลนาคเขาแข่งเขาแข่งเรือยาวประจำปีทุกคน นะฮะคึกคักกันใหญ่เลยทุกคนเลิศมาก นี่พระพุทธชินราชจำลองที่พระอุโบสถนะครับทุกคน ห้ามอุ้มนาคตกประตูโบสถ์
ไหว้พระแข่งขันเรือยาวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับทางวัดบางมูลนาคของเรานะครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองนะบรรดาพี่น้องพุทธศาสนิกชนคนใจบุญนะครับแดดร้อนๆอย่างเงี้ยนั่งพักผ่อนกัน
เขาแข่งตะกร้อกันทุกคนจะดูไหมจะดูไหมตะกร้อตะกร้อ
มาร่วมกันปักไม้ผ้าป่ากับ
จะดูไหมครับอุ้ย
แผงโซลาร์เซลล์กับหลวงพ่อทันใจของเรา
มี อี พีเอส เจ็ดหก ตั้งชมได้นะครับ
ปิดทองกับหลวงพ่อทัน้ใจร่วมกับทางวัดบางมูลนาคของเราตามกำลังศรัทธาของบรรดาพี่น้อง
โอ สองห้าตอนนี้กำลังมีปัญหากับ
ศาสนิกชนคนใจบุญ
อินเทอร์เน็ต
นะครับ ทางวัดเราไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะขายเท่านั้นขายเท่านี้เราเรียกว่าตามกำลังศรัทธามีมากทำมากมีน้อยทำน้อย
เสีย แสดงหนังหยดโทรส่ง ครับ ปีหน้าเดี๋ยวเราต้องจัดตะกร้อรุ่นใหม่เราต้องคัดตัว
ก็ถือเป็นบุญกุศลกันทั้งนั้นนะครับ
สองหก เอา
โอ้วันนี้นะครับรู้สึกว่าร้อนดีจริงๆนะครับเออแม่ค้าขายของก็คงจะได้ขายดิบขายดีวันนี้
น้ำหนักเป็นใหญ่ ร้อยโลขึ้นไป โอ้ ครับกำลังศึกษาพื้นที่
ตั้งใจของเรา ก่อนกลับบ้านกลับช่อง
กำลังศึกษาพื้นที่
หรือจะไปทำธุระที่อื่นก็มากราบไหว้พระขอพร
ดึงยาวไปก่อน แปดสอง ดึงยาวดึงยาวไปก่อน ค่อยๆบรรจงหยอดอีกแล้วโอ้โห เมื่อกี้จะกลัวดู เจ อาร์ เอาแบบ เจ อาร์ เจ อาร์ ค่อยๆหยอด เก้าสอง นี่ก็ค่อยๆหยอดอีกเหมือนกัน ไม่เอาความเปิดเพื่อหัดหยอดแต่ก็เขาไม่เล่นแรงแล้วเดี๋ยวนี้ ดูดิดูไว้ดิ
สองสิบ
เขาจะเล่นแรงอ่ะ เขาไม่เล่นแรงแล้วดูเนี่ยเขาไม่เล่นแรงแล้ว เห็นไหมล่ะ
ห้าบาทสิบบาทอามาเลยคุณพี่ พาลูกพาหลานมากราบไหว้พระขอพร ต้องการทำพฤศจิกาธันวาก็หมดแล้ว นะครับนนแหละปีหน้าฟ้าใหม่
แม่น้ำน่านแม่น้ำมังกรครับทุกคนไม่ไกลจากโรงแรม สวนคุณยายรีสอร์ทหนึ่งกิโลทุกคน
มีงานจากกดละครครับ
มาถึงวัดนี้
เขาคอมเมนต์มาว่า
นี่ฮะเขาแข่งกันนะครับทุกคน
ถ่ายทอดช่องไหนเอ่ย อาโมนาค ไอ้เราก็ เนี่ยยังไม่ตรงที่ ปีนี้ ลูกที่สองได้ ผู้ใหญ่ใหญ่ได้จัดสายน้ำได้ดีมากปีนี้
อันนี้นอกวัดนะครับจะริมแม่น้ำน่านเลยทุกคนในวัดจะอยู่ข้างในแข่งตะกร้อเมื่อกี้
ไม่ต้องเปียกฝนเปียกอะไรเลยใช่ไหม ครับก็ดูที่ครูตารางมีกันแถวเยอะครับ
นี่กำลัง ฝั่งนู้นจะเป็นเจ้าพ่อแก้วนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ทุกคน ที่เป็นพิพิธภัณฑ์เก่าจำได้ไหมตรงนู้นนะฮะ ตลาดนะฮะที่เราไปกินข้าวมันไก่จะเป็นวัดชัยมงคล แล้วก็เราข้ามสะพานนี้มาวัดบางมูลนาคนะครับ นี่นะครับ
โอ้
หลวงพ่อพระพุทธชินบวรทุกคน
เนาะ อ่า
ชินวรนะครับ
จ้าจ้า
พระพุทธชินวรทุกคน
ดีแล้วโยมเนี่ยถือว่าเป็นบุญวาสนานะโยมนะ คนเรา ด้วยบุญคุณ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะ เอามาใหม่เพิ่มไว้ก็ได้ นะ หรือว่า เอามาเพิ่มไว้ก็ได้เพราะว่ามันยังอีกครึ่งทอดรุ่นกลางคืนอีกคืนหนึ่งครึ่งคืน ตอนกลางวันอีกครึ่งวัน แล้วก็ วันนี้คงจะ รอบบ่ายรอบค่ำคงจะมีคนมาเยอะแหละวันสุดท้าย ตอนนี้ โยมออกมาแล้วเลี้ยว